เบื่อว่ะ ผู้ยงผู้หญิงต้องหนีมาเข้าป่าเนี่ย อยากขี้เหร่
อยากขี้เหร่
จริงๆแล้วอ่ะนี่ไปได้มะพร้าวมาสองลูกมีน้องอยู่คนนึงเอาไปเผื่อมันซะหน่อยไอ้นั่นก็เบื่อผู้หญิงเหมือนกันชอบแต่ผู้ชาย
อิสอิสนี่แน่นี่
บอสเล่นอะไรอ่ะ
นี่แน่นี่แน่ เล่นไม้ครับพี่
ไม้ไอ้นี้มันเอาไว้เช็ดตูด
แล้วพี่เติ้ลเอาอะไรมา
เอ้ยไปหาในป่ามามะพร้าว
เอ้ยมะพร้าว
เออ
เฮ้ยบอสกินด้วยอยากกินน่ะ
ไปต้องไปเอามีดมาปอกนะมะพร้าวอ่ะเดี๋ยวบอสรออยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่ไปเอามีดมาให้
โอเคพี่
เดี๋ยวเอามีดมาปอก
โอ้ยน่ากินว่ะ
Five minutes later.
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วบอสมาแล้ว โอ้
โอ้ยพี่เติ้ล
ยโอ้ย
แย่แล้วผมบอกแล้วว่าอย่าวิ่งไง
โอ้ยบอกตอนไหนวิ่งอ่ะ
เดี๋ยวผมไปตามคนมาช่วยก่อน
เออเออเออ
ช่วยด้วยแย่แล้วแย่แล้ว อืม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  ช่วยด้วยช่วยด้วยแย่แล้วโดโยแย่แล้ว
ใช่แล้วเพื่อนบอสเราก็แย่เหมือนกันเอาเล่นให้หน่อยยุงกัดอ่ะโอ้ย โอ้ย เป็นไงชนะเปล่า
เฮ้ย
ชนะด้วย
ชนะแล้ว
ยอดยอดยอดเอาเล่นอีกเล่นอีกเล่นอีก เฮ้ยบอสเดี๋ยวชวนนะเบิร์ดมาเล่นด้วยกันดีกว่าเฮ้ยมานี่นี่นี่ยืมกันยืมกัน
โอเคเพื่อนได้เลย
ฮัลโหลนะเบิร์ดมาตีป้อมด้วยกันดินะเบิร์ดเออเร็วๆนะ อันนี้เล่นต่อเลย
เฮ้ยเด็กพวกนี้ ตีป้อมก็ไม่เรียกฉันเร็วๆเว้ย
โอ้ยบอสยังไม่ยังไม่ใหม่เนี่ยโอ้ยไปถึงไหนวะ
เฮ้ยรีบไปเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเว้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย ไหนวะ ไหนแล้ววะ
เหมือนบอสลืมอะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้อ่ะ
หุยช่างมันเถอะเพื่อนเล่นเกมต่อเร็วๆเราจะแพ้แล้วเนี่ย
เร็ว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 
เออใครวะเมื่อกี้ ช่วยก่อน โอ้ยไม่มีใครช่วยกูเลย